ว้าย กัน สวัสดีค่ะ เห็นแบบนี้ต้องรู้แน่เลยว่าเป็นอะไรใช่ไหมคะ มีทั้งน้ำ มีทั้งข้าวโพดเลย วันนี้เราจะมาทำน้ำนมข้าวโพดกันค่ะ อันนี้นะคะ คุณเล็กก็ได้ข้าวโพดมา2ฝักค่ะ แล้วคุณเล็กก็ฝานให้เป็น ชิ้นๆแบบนี้นะคะ ให้เป็นฝอยๆ แล้วก็เอาซังเขาอะค่ะไปต้มกับน้ำ ให้เดือด ให้น้ำหวานๆออกมาจากซังข้าวโพดอะค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการปั่นกันนะคะ ปั่นเสร็จแล้วก็เอาไปต้มค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลกับเกลือนิดหน่อยนะคะ หรือใครจะไม่ปรุงก็ได้ สำหรับคนที่ทานคลีนนะคะ ก็จะไม่เติมก็ได้นะคะ น้ำตาลแล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ จริงๆแล้วข้าวโพดก็มีความหวานอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า คนไทยชอบทานหวานค่ะ คุณเล็กก็ลองดูก่อนค่ะ นี่เตรียมเอาไว้เฉยๆเผื่อบางทีอาจจะเติมแล้วก็อาจจะไม่เติมก็ได้ค่ะ เรามาเริ่มปั่นข้าวโพดกันเลยดีกว่านะคะ
เราก็จะนำข้าวโพดนะคะใส่ลงไปในโถแล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ
เติมลงไปให้พอกับการปั่นนะคะ แล้วเราก็ยกขึ้นมา ปั่นเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปกรองก่อนค่ะ นี่นะคะ เราก็มาเท แล้วก็กรองค่ะ แล้วเราก็จะไปปั่นส่วนที่เหลืออีกนะคะ ตอนนี้ก็จะได้กลิ่นหอมค่ะ หอมข้าวโพดเลย กากของข้าวโพดนะคะ เราสามารถเอาไปทำขนมได้อีกเนาะ จะไปกวนเป็นเม็ดขนุนก็ได้นะคะ ถ้าปั่นละเอียดแบบนี้ไปทำเม็ดขนุนได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกรองอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะได้เอากากข้าวโพดออกค่ะ แต่ถ้าใครชอบข้นๆนะคะ จะไม่เอาออกก็ได้เนาะ เพราะว่า เราก็จะได้ กากใยไฟเบอร์ของเขาด้วยอะค่ะ แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบเวลา ทานเข้าไปแล้วมันจะ สากๆเขาก็จะไม่ชอบอะนะคะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปต้มกันเนาะ เวลาต้มใช้ไฟอ่อนต้มนะคะ ต้มเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็หมั่นคนไปตลอดนะคะ ไม่ให้เขานอนก้น เหมือนเวลาเราทำน้ำเต้าหู้อะค่ะ ถ้านอนก้นไหม้ไปนิดนึง ไม่อร่อยแล้ว แบบนี้นะคะ เราก็จะเปิดไฟอ่อนๆ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็คอยคนเอาไว้นะคะ เราต้องคอยคนไปเรื่อยๆนะคะ ไฟอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ในข้าวโพดเนี่ยเขามีประโยชน์เยอะนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีเบต้าแคโรทีน บำรุงสายตา มีไฟเบอร์ช่วยในการขับถ่าย แล้วก็ยังมีอีกเยอะเลยค่ะ ช่วยผิวพรรณด้วยนะคะ ช่วยผิวพรรณสวยด้วย สาวๆควรทานนะคะ เล็กเติมเกลือไปนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะไม่เติมน้ำตาลนะคะ เพราะว่า ในข้าวโพดเนี่ยเขาก็มีน้ำตาลอยู่แล้วค่ะ ข้าวโพดนี่คือแหล่งพลังงานของคาร์โบไฮเดรตเลยนะคะ ในขณะเดียวกันเขาก็จะมีวิตามิน A ด้วยค่ะ อันนี้จะได้ วิตามิน A ในการบำรุงสายตานะคะ เบต้าแคโรทีนก็บำรุงผิวแล้วก็บำรุงสายตาด้วยเหมือนกันค่ะ สังเกตว่าคุณเล็กจะต้องคนอยู่เรื่อยๆ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแยกตัวค่ะ อันนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะ พอเริ่มเดือดเขาก็จะข้นขึ้นค่ะ สีก็จะเข้มขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ คุณเล็กพอแล้วค่ะ น้ำนมข้าวโพดของเรานะคะ ตอนนี้เขาเย็นแล้วค่ะ คุณเล็กก็เลยเอามาเทใส่เหยือกไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ดื่มไปแล้วด้วยค่ะ แก้วหนึ่ง มีความรู้สึกว่าเขาเข้มข้นมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณเล็กไม่เติมน้ำเพิ่มลงไปนะคะ เขาก็จะ ข้นๆนะคะ แต่ก็ กินแล้วก็สะใจเนาะ เพราะว่าเราได้ประโยชน์จากข้าวโพดเต็มๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ทำแล้วได้ผลเป็นยังไงเอามาเล่ากันฟังเนาะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยเนาะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันค่ะ วันนี้คุณเล็กไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ